สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ ชื่อบัวผันค่ะพี่บัว
พี่บัวผัน
ค่ะ
เรียกพี่บัวก็ได้เนาะค่ะพี่บัว
ได้โอเคค่ะ
พี่บัวเป็นคนบ้านนี้เลยบอกคะ
เป็นคนโคราชค่ะ
อ๋อโคราชเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคนโคราชแล้วมาอยู่ที่
มาอยู่บ้านนิคมคำสร้อยเนี่ยค่ะ อยู่บ้านคลองน้ำใส ได้
ตำบลโชคชัย
ตำบลโชคชัย
แฟนเป็นคนที่นี่เลย
แฟนเป็นคนที่นี่ค่ะ
อ๋อพี่ย้ายมาอยู่กี่ปีแล้วคะ
วันที่ 28 เมษาครบ 3 เดือนค่ะ
อ๋อเพิ่ง3 เดือนเองเหรอคะ
โอ้ 3 ปีค่ะ โทษทีโทษที 3 ปีค่ะ
อ๋อ 3 ปีเออ อ๋อนี่เมษาครบ3 ปีอ๋อคือเราอือฮึ
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนจะเปิดร้านนวดที่กรุงเทพ แล้วเบื่อเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยย้ายกลับมาอยู่บ้านคลองน้ำใส
ค่ะ
วันที่ 28 เมษาครบ 3 ปีเต็มค่ะ
ค่ะวันนี้นะเดี๋ยวพี่อะไรนะ
พี่บัวค่ะ
พี่บัวจะพาชมบ้านนะคะเรียกว่าเป็นบ้านตัวอย่างเลยก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวพี่บัว
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
จะพาชมรอบๆบ้านเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้เริ่มจากข้างหลังพี่เป็นอะไรคะ
อันนี้เป็นผักบวบยอดบวบนะคะ เป็นบวบไร้สารพิษ
อ๋อ
เราไม่มีเคมี
อ๋อ อ่า
ค่ะ แล้วก็เป็นพริกค่ะ เป็นพริกขี้หนูบ้านเราซื้อมาทานเองแล้วก็เอาเมล็ดเพาะ
อันนี้คือใช่ รั้วรอบบ้านจะเป็นอ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบ
อ่า
อะไรเนาะที่เขากินกับลาบอ่ะ
แพรว
ค่ะ
อีสานบ้านเฮาผักแพรวนะคะผักแพรวโอ้สวยมากเดี๋ยวนะพี่บัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนั้นต้นมะกอกน้ำ ค่ะ
ปลูกใส่กระถางแบบ
ค่ะ
อ๋อนี่คือเป็นประยุกต์ใช้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นต้นมะกอกน้ำค่ะ
อ๋อสวยมากเดี๋ยวนะพี่นะ อ๋อถัดไปเป็นมะกอกน้ำ
ค่ะ
โอ้สวยจังพี่ใช้ปุ๋ยอะไรคะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยขี้ไก่ขี้เป็ด
อ๋อขี้ไก่ขี้เป็ด
ค่ะแล้วก็น้ำซาวข้าวที่เราล้างข้าวเสร็จแล้วก็เอามาลดเขาตอนเช้าเพื่อให้เขาติดดอก
มะกอก มะกอก
มะกอกน้ำค่ะ
กินสดหรือยังไง
กินสดเลยค่ะ กรอบอร่อยเป็นผลไม้นะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวต่อไปแล้วพี่บัวจะพาชมนะ
ค่ะ อันนี้ ค่ะข้างในเลยค่ะ
โอ้นี่เป็นบริเวณบ้านพี่บัวนะนี่
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นแก้วมังก
รอบรั้วอีกอันนึงเป็นแก้วมังกรนะคะ
ร ค่ะ ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นกล้วย้ไข่
โอ กล้วยไข่ออกเครือแล้วมีลูกแล้วนะคะ
ค่ะ มะนาวแป้นพิจิตร
โอ้ มะนาว นี่มะนาวแป้นพิจิตรนะคะ
ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นนี่จะเป็นทางลงเข้าไป
อันนี้ก็เป็น ในชมสวน
หลังบ้านชมสวนหลังบ้านของพี่บัวนะคะ
ค่ะ
จะเป็นซุ้มอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ซุ้มเสาวรสค่ะ
อันนี้เป็นเสาวรส
ตัวเองชอบทานก็เลยเอาเมล็ดเพาะดู
เสาวรส
มันก็เกิดจริงๆใช่ค่ะ
เพาะ อ๋อเพาะโดยเมล็ดนะคะพี่บัว
ซื้อมา10 บาท แล้วทานเสร็จแล้วก็เหลือก็มาเพาะเป็นเมล็ดออกมา
อ๋อนี่ออกลูกหรือยังคะ
ออกแล้วค่ะ
อ๋อนี่คือทำเป็นซุ้มแบบเป็นร่มเงาได้เลยนะคะโอ้
ใช่ค่ะเป็นทางลง
เดี๋ยวนะคะ นี่เป็นทางลง เดี๋ยวเราจะพาดูอ๋อนี่ลงมาลงมานี่หลังบ้านร่มรื่นพี่บัวร่มรื่นมาก
นะ นี่ค่ะเห็นไหม
โอ
อันนี้นี่ค่ะลูก้เขาจะใหญ่ๆน่าทานมากอร่อยค่ะ
สวยจัง
ค่ะ
อ๋อ นี่ยังไม่สุกใช่ไหมคะ
ยังค่ะถ้าสุกจะเป็นสีม่วงสีเหลือง
อ๋อ ต้นนี้อายุกี่ปีแล้วพี่บัว
เพิ่งทำได้ปีเดียวค่ะ
นี่เป็นซุ้มนะคือนะคะสามารถเป็นร่มเงาหลังบ้านได้นะคะ
อันนี้ก็เป็น
อ๋อ
เถายานาง
ถัดมา เถายานางนี่ก็เป็นสมุนไพรนะคะ
ค่ะเป็นสมุนไพรค่ะ
โอ้แต่มันเขียวงามมากเลยคลอโรฟิลค่ะคลอโรฟิล
อ่า <laughs>
อ๋อใบย่านางที่ใส่แกงหน่อไม้นะคะคือเราจะปั่นกิน
ใช่ แกงขี้เหล็ก ได้เช้าเช้าก็ปั่นทานได้เลย้ค่ะเป็น
อ๋อได อ๋อ
แก้เบาหวานค่ะ
อ๋อนี่แก้เบาหวานได้
เป็นคลอโรฟิลอย่างดีเลยค่ะ
โอ้สุดยอดถัดไปเป็นอะไรคะพี่บัว
อันนี้ก็เป็น ต้นมะดัน
มะดันมะดันเดี๋ยวนะนี่มะดันอายุกี่ปีคะ
ค่ะ อันนี้ได้2 ปีค่ะ
เดี๋ยวนะมะดัน2 ปีอ๋อสูงท่วมหัวมาก
ค่ะใช
เดี๋ยวนะมะดันมะดันนี่มันมีรสอะไรเอ่ย
่ ยัง อาจจะรสเปรี้ยวค่ะแล้วใบก็จะไว้แกงส้มต้มปลาต้มไก่ได้เลย
อ๋อนี่เป็นลูกหรือยังมะดัน
ยังค่ะ
อ๋อยังเนาะยังเนาะพี่เนาะยังลงมานะคะทีนี้ก็จะ
ค่ะแต่ก็ใช้ใบอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดขอนขาว
คือสองข้างทาง
<laughs> จากต้น
สองข้างทางอ่ะมีเห็ดขอนขาว
ค่ะจากต้นมะม่วงที่เราตัดแล้วเราไม่ต้องทำลาย
อันนี้คือตอนี้คือต้นมะม่วงนะคะ
ตอมะม่วง ใช่ค่ะเราก็รดน้ำ
มะม่วง คือรดน้ำไปเรื่อยๆแล้วเห็ดมันออกมาเองเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเช้าเช้า
เราไม่ได้ใส่เชื้ออะไรเหรอคะ
ไม่มีค่ะไม่มีเชื้ออะไรเลย
เห็ดอะไรนะคะพี่บัว
เรียกเห็ดขอนขาว
ทานได้
ทานได้อร่อยค่ะ ปลอดสารพิษทั้งนั้น
โอ้เลิศค่ะเลิศมากโอ้ทุกอย่างหลังบ้าน
<laughs> ค่ะ
ใช้ได้กินได้หมดนะคะเดินตามมาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเหลือง
มะเขือนะคะ
อร่อยไว้ทำกับปลาจอมปลาร้าทานสดเลย
นี่เป็นมะเขือเหลืองทานสดได้มะเขือบ้านๆเรานะคะ
ค่ะ
โอ้ปลูกทุกอย่างจริงๆนะคะบ้านคุณนุชชานะคะแต่วันนี้คุณนุชชาไม่อยู่
ค่ะ ค่ะเอาแอบ มาด้านนี้หน่อยค่ะ
แอบมานี่เป็นต้นอะไรคะพี่บัว
อันนี้เป็นต้นมะกอกที่ลูกมันเขาใช้ส้มตำนะคะ
อ๋อที่จะออกรสเปรี้ยวหน่อยใส่ส้มตำ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ผลเขาจะใส่ส้มตำแต่ใบก็เอาไว้กินกับลาบ
อ๋อกินกับลาบได้เอาทุกส่วนของต้นกินได้หมด
ค่ะจะแซ่บมากค่ะ
อันนี้กี่ปีคะอายุต้นมะกอก
อันนี้ อันนี้เพิ่งจะได้ปีเดียวค่ะ
โอ้สูงมาก
ค่ะเพาะเอง
อ๋อเพาะเอง
เก็บเมล็ดมาจากทุ่งนาแล้วก็เพาะเอง
โอ้ทุกอย่างพี่บัวทำเองหมดนะคะ
ค่ะ มองขึ้นไปข้างบนจะเป็นต้นเพกา <laughs> ผักลิ้นฟ้าบ้านเรา
อ่ะมีอีกมีอีก เพกาคืออะไรพี่บัว อ๋อหมักลิ้นฟ้า
<laughs> จ้า
อ่ะหมักลิ้นฟ้าค่ะหรือต้นเพกานะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเอามาจากบ้านเพื่อนจากผู้ใหญ่พรศักดิ์ให้มาหนึ่งต้น
อ๋อ อีกแล้วคือเพื่อนบ้านเราจะมีการแบ่งปันกันนะคะหรือเราจะไม่ได้ซื้อเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เห็น
ส่วนใหญ่จะเป็นการแบ่งปันจากเพื่อนบ้านนะคะนี่คือต้นเพกานะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขาเหลือง
ขาเหลืองค่ะ
ค่ะไว้ต้มปลาต้มไก
ตรง่ไหนมันเหลืองคะที่เรียกว่าขาเหลือง
ค่ะหัวมันค่ะหัวจะฉุน
อ๋อหัว
คน
คือกลิ่นฉุนนะคะ
ใช่ค่ะกลิ่นฉุนใช้สำหรับต้มจะมีกลิ่นฉุนหอม อันนี้คือข่าเหลือง
อ๋อข่าเหลืองนะคะ หัวมันจะเป็นสีเหลืองกลิ่นฉุนเป็นกลิ่นเฉพาะตัวนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่เป็นก็เป็นหอมเขียวค่ะ
โอ้พี่บัวมีทุกอย่างเลยหอมเขียว
ค่ะ อันนี้หอมเขียว อันนี้ก็ได้มาจากเพื่อนบ้านฝั่งตรงกันข้าม ขอเข้ามา
ขอหน่อกล้วย
ขอหน่อกล้วยมา แล้วก็มาปลูก
อ๋อ
แล้วเราก็จะได้ลูกของเขาอีกขึ้นมาเต็มเลย
โอ้โหการแบ่งปันนะคะจากเพื่อนบ้าน
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ
เราอยู่แบบพอเพียงนะคะ
ค่ะ
ยังไงเราก็อยู่รอดในยุคโควิดแบบนี้มาถึงตรงนี้เป็นหญ้านี่ค่ะหญ้า
แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหญ้าเนเปียค่ะ เอาไว้ให้อาหารเสริมเป็ดและไก่เพื่อไข่จะไข่สมบูรณ์
อ้าว
สีแดงสด
อ๋อหญ้าเนเปีย
ค่ะ อันนี้ก็ได้มาจากเพื่อนบ้าน
อ๋อ เพื่อนบ้านอีกแล้วค่ะอ๋อเราจะปลูกหญ้าเนเปียนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนแต่ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เพิ่งเอามาลง
อันนี้แค่เพิ่งลงนะคะยังไม่สวยแต่ก็ถือว่าสวยนะคะ
ค่ะเพิ่งลงยังไม่สวย ค่ะ
โอ้ว้าวเราเจอหญ้าอาหารของไก่เป็ดแล้วเดี๋ยวคุณจะได้ชมเป็ดไก่นะคะตามมาค่ะตามมานี่ทุเรียน
อันนี้ทุเรียนค่ะ อันนี้ได้5 เดือน
อายุ5 เดือนนะคะ
ค่ะ ผ่านเกณฑ์หน่อย
พันธุ์อะไรคะพี่
หมอนทองค่ะ
หมอนทอง5 เดือนนะคะ
ซื้อมาต้นละ80 บาท แล้วก็มาบำรุงเอา
อ๋อใส่ปุ๋ยขี้ไก่
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้เป็ดค่ะ ด้านหลังก็จะเป็น
อ๋อ
มะระ ขี้นก เพื่อเป็นผัก
มาละ โอ้มาละขี้นกก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สมุนไพรรอบบ้านนะคะ ว้าวมะระนะคะสมุนไพรอีกแล้วนะคะเดินมาเรื่อยๆหลังบ้านพี่บัวนะคะ
ชมไป รอบๆ ด้านนี้ก็จะมีเงาะ
โอ้มันสวยงามมากมันมีทุกอย่างนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นเงาะค่ะ
อันนี้ง้อเหรอคะ
เงาะโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ได้ปีที่ 2
ไอ้มันเป็นกุดๆอย่างนี้ค่ะตัดมันหรือว่าเป็นอะไร
ตะ ไม่ค่ะ ใส่ปุ๋ย
อ๋อ
ใส่น้ำซาวข้าวนะคะ แล้วเขาแตกกิ่งแตกยอดออกใหม่
เหรอ อ๋อ
มะพร้าวนั่นก็จะเป็นมะพร้าวกะทิ
โอ
ต้น้เนื้อค่ะ นั่นก็ได้2 ปีเหมือนกัน
มีมะพร้าวอยู่ข้างในมะพร้าว
มะพร้าวกะทิค่ะ
โอ้มีมะพร้าวนะคะมีโอ้ทำไมมันมีเยอะอย่างนี้บ้านพี่บัวเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ อันนี้ก็เป็นน้อยหนาหนัง
ต้นกล้วยนะคะสวนกล้วยแบบอุดมสมบูรณ์เขียวงามมาก
ค่ะ อันนี้เป็นน้อยหนาหนัง
น้อยนาหนัง
ค่ะ
พันหนังเหรอคะ
พันหนังเลยค่ะ
อ๋อ
ซื้อมา3 ต้น20
แค่นั้นเองอ๋อ คือสวนพี่บัวจะ สะอาดนะคะ <laughs> ทำไมมันไม่มีหญ้าเลยอ่ะ
เพราะว่าเราใช้ใบไม้ปกคลุมดิน
นะ
เพื่อความชุ่มชื้น แล้วหญ้าก็จะไม่เกิดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ
ด้านนี้ก็จะเป็นผัก
้ เรามาเจอสระน้ำแห่งหนึ่งนะคะนี่เป็นสระ
อันนี้เป็นสระผักคันช่อนภาษาโคราช
อะไร พี่บัว พี่บัว
ว่า
ผักคันช่อน
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นภาษาโคราชจะเรียกผักโคละผักคันช่อน
ภาษาโคราช ผักคันช่อน
ค่ะ แต่เป็นบ้านเราน่าจะเป็นคันจอง <laughs> เออ
ผักกันจองนะคะพี่บัวบ้านหนูเรียกผักกันจองนะคะกินกับลวกกินกับส้มตำ
อ่าอ่า ใช่ค่ะอร่อย
อันนี้คือสระนี้
เป็น
ปลูกเฉพาะ
ปลูกเฉพาะไว้ทาน
ผักอันนี้อย่างเดียวไม่มีปลานะคะ
ใช่ค่ะไม่มีค่ะไม่มี
แล้วถัดมา
ต้นนี้ก็จะเป็นหมามุ้ยอินเดีย
อ๋อมีด้วย
ค่ะ เพราะคนกำลังขึ้นค่ะเพิ่งเพาะ
เราไอ้ต้นมันอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงคะต้นมัน
อ้าว
นี่แล้วก็จะให้มันขึ้นมาเป็นแถวนี
อ๋อเราจะปลูกตรงมุมนี้มันก็ขึ้นมาตามรั้วตาม
้ ใช่ค่ะมันก็ขึ้นมาแล้วมันจะเป็น ใช่ค่ะ
ขอบสระนะคะ
ค่ะ
อ๋อหมามุ้ยอินเดีย
ค่ะ
อาสระต่อมาจะเป
ต่อมาก็จะเป็นบ่อปลาดุก
็น บ่อปลาดุกไม่ก็มีโอ้นี่ขนาดกระทัดรัดมากขอขนาดเท่าไหร่ดี
อันนี้2 เมตรครึ่งค่ะ
2 เมตรครึ่งนะคะเป็นปลาดุกเหรอคะ
กว้างยาว 2 เมตรครึ่งเป็นปลาดุกรัสเซียค่ะ
อาเฟบเข้ามา
ค่ะ
อ๋อในนี้มีปลาเยอะไหมคะ
มีปลา500ตัวบ่อนี้
โอ้500เหรอคะอันนี้คือบ่อนี้ขายได้หรือยังคะ
ค่ะ เหลืออีกประมาณครึ่งเดือนค่ะ
หมายถึงอีกครึ่งเดือนก็คือขายได้
อีกครึ่งเดือนก็จับขายได้ก็อยู่ที่8
โอ
ถึง 9ตัวกิโล
้ โอ
กิโลละ 70 บาท
้ แสดงว่าใหญ่มาก
ค่ะ
โอ้ทุกอย่างกินได้ขายได้ถัดกันถัดต่อมานะคะ
ได้พี่บัว ค่ะต่อมาก็จะเล็กหน่อย
อันเล็กหน่อยก็มีปลาเหมือนกันเหรอคะ
ค่ะก็มีกาปลาเหมือนกันอันนี้
ปลาอะไรคะ
ก็เป็นปลาดุกรัสเซีย แต่คนละรุ่นค่ะ จะห่างกันประมาณครึ่งเดือน เพื่อเวลาเราจับจะได้ไม่โตเท่ากัน ลูกค้าจะได้ไม่ใหญ่เกินไป
อ๋อ เราก็มีกินตลอด
ใช่ค่ะ
คือกินสระนี้เสร็จ
กินสระนี้เสร็จก็ค่ะ
ก็มากินสระนี้
ค่ะ
อ๋ออ่าฮะ
อันนี้บ่อนี้ก็จะ400ตัวก็น้อยลงหน่อย
อ๋อจุได้เยอะทีเดียวนะคะถัดมาค่ะ
ค่ะ ถัดมาก็จะเป็น
นี่เลยไฮไลท์ของเรา
ข้อไก่อารมณ์ดี
เฮ้ยเรามาดูข้อไก่อารมณ์ดีค่ะ
ค่ะ เขาก็จะ
อ้าวเปิดขออนุญาตเปิดบ้านชมคอกไก่นะ
นี่ค่ะ นี่บ้านข้อไก่อารมณ์ดีค่ะ
เอาเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
โอ้ เอาเป็นคอกไก่ที่สะอาดมากเดี๋ยวนะขอดูพื้นก่อน
อ่า ได
อ๋อทำไมมันสะอาดอย่างนี้คะโอ้สะอาดมาก
้ ก็ เราอยู่กับเขาเราสะอาดเขาก็ต้องสะอาดนะคะ
โอ
เพื่อความสบายใจและความสะดวกของเราอะค่ะก็เลยใช่ค่ะ
้ ผ่อนคลาย อ่า
เหนื่อยจากการนวดลูกค้าเราก็จะหนีมาหาไก่อารมณ์ดี
อ่าฮะ
เขาก็จะมีความสุขอะค่ะ
อื
คอกนี้ 70ตัว
ม เอามาดูไก่ไข่นะคะ
ค่ะ
70 ตัว
70 ตัวค่ะ สีแดงนั่นคือรางน้ำสี
รางน้ำ
ค่ะ สีเหลืองคือรางอาหาร
รางอาหาร
เป็นไม้สี่เหลี่ยมตรงนู้นก็คือไว้ใส่ต้นกล้วยและใบหญ้า เป็นอาหารเสริม้ให้ไก่
โอ อาหารค่ะ
ค่ะ
โอ้ในนี้มีกี่ตัวนะคะพี่บัว
อันนี้จริงอันนี้ในนี้มี70ตัวค่ะ
70ตัววันหนึ่งก็มันก็ไข่ทุกวัน
อันนี้ ไข่ทุกตัวค่ะบางวัน
ไข่ทุกตัวทุกวัน
ก็จะ72หรือ73บางตัวจะไข่2รอบ
อ๋อเหรอ
ค่ะเพราะเขากินอาหารเสริมคือต้นกล้วยและหญ้าเนเปียที่เราให้นะคะ
ที่เราปลูกเมื่อกี้นะคะหญ้าเย็นเนเปียนะคะให้ไก่กินสับสับให้ไก่กิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจะเป็น ใช่ค่ะ
อาหารเสริมด้วยหัวอาหารใช่ไหมหัวอาหารไก่
ค่ะ ค่ะหัวอาหารไก่
อ๋อบางทีตัวหนึ่งจะไข่สองรอบ
ใช่ค่ะ
โอ้ขยันไข่จังเลย
ไข่ นี่ไข่ตั้งแต่เลี้ยงนี่3 ปีแล้วนะคะ
นี่คือไก่อะ
ไก่ไข่โดยเฉพาะเลยไก่พันไข่
ไก่ไข่ คือ สาวๆนี่คือ3 ปีแล้ว
ใช่ค่ะสาว้ๆยังไข่อยู่ตลอด
โอ ยังไข่อยู่ตลอด วันหนึ่งก็ได้กี่แผงคะ
วันหนึ่งจะได้คอกนี้70คอกนี้20ก็จะได้อยู่3แผงค่ะ
นั่นไง
ได้วันละ3แผง
ได้วันละ3แผงแผงหนึ่ง 30ฟอง
ค่ะ อันนี้เขาจะไม่ค่อยเขาจะเก่งกว่าเพื่อนก็เลยต้องแยกไว้
รู้ได้ยังไงว่าเขาเก่ง
เวลาแย่งอาหารกันนะคะ เก่งกว่าเพื่อนก็เลยต้องให้อยู่อีกห้องหนึ่ง
อ๋อ อ๋อเหรอ
ค่ะเพื่อที่จะไม่ให้ตีกับเขา
อ๋อคอกนี้จะเก่งกว่านะ
ใช่ค่ะคอกนี้จะเก่งกว่า
โอ๊ยตายแล้ว
ก็ต้องแบ่งแยกพวกไว้อะค่ะ
อ่าฮะนี่เป็นถังน้ำอะไรพี่บัว
ค่ะอันนี้เป็นถังน้ำ
คือ
อันนี้เราประดิษฐ์เองจาก
อ่า
พี่นุชชา
ค่ะ
เจาะเองกับมือ
พี่นุชชาลงมือพี่บัวเป็นคนสั่งนะคะอ่า
ค่ะเป็นคนสั่งเพื่อที่ วันหนึ่งเราไปไหนเรามีธุระเราจะได้ไม่ต้องห่วงเพื่อที่น้ำจะกินได้ทั้งวันวันหรือ2 วัน
อ่า เราทำยังไงคะน้ำมันถึงจะออกมา
ก็เจาะแล้วก็ปล่อยลูกลอยค่ะใส่ลูกลอยข้างใน
อ่า
น้ำมันก็จะไหลลงไปตรงสีแดงนะคะไหลทั้งวันพอมันหมด
ค่ะค่ะ
มันก็จะไหลเองพอเต็มมันก็เด้งขึ้น
อัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
โอ
มีลูกลอยอ้ยู่ข้างในค่ะ
ลูกลอยอยู่ข้างในถังนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เครื่องนี้มีขายไหมคะหรือพี่
ไม่มีค่ะคิดเอง
ว้ายไม่มีขายนะคะ
มาถึงอันนี้
ข้างๆกันก็จะเป็น
ข้างๆ คอกเป็ดอารมณ์ด
คอกเป็ดอารมณ์ดีโอ
ี เนี่ยค่ะ
้ โอ้ มีกี่ตัวคะ
อันนี้มี72ตัว
72ตัวไข่ทุกวัน
ไข่ทุกวันวันละ70ไข่
วันละ 70
จะ ค่ะเพราะเขาจะมีตัวผู้ด้วย2เพื่อเอามาให้เขาไม่เครียดค่ะผ่อนคลาย
อ๋อเหรอมีคือมามีหนุ่มๆให้ดู
มีหนุ่มๆให้ดู
อ๋อ
เพื่อที่สาวๆพวกนี้จะได้ผ่อนคลาย
อ๋อนี่คืออาวงล้อ
อันนี้ก็จะ วงล้อนี้ก็คือเป็นที่ให้ไข่เป็ดไข่
วงล้อให้ไข่เป็ด อ่า
แล้วเวลาเขาไข่จะได้ไม่เลอะเทอะ
ใส่แกลบ
ค่ะเช้ามาเราก็มาเก็บเลยค่ะตามวงล้อนี่เขาก็จะมีมารยาทมาก
เขาไข่ตอน
เขาไข่ตอนกลางคืนค่ะเช้ามา6 โมงเช้าก็เต็มแล้วค่ะ
อ๋อ แต่ไก่จะไข่
ไก่จะไข่กลางวัน
กลางวันนะคะ
ค่ะ
โอ้มีเวลา
แล้วก็เป็นมุมสบาย
เรามาดูมุมสบายนะคะ มีสระว่ายน้ำให้น้องเป็ด
ที่อาบน้ำค่ะ
โอ้นี่มุมสระว่ายน้ำเห็นไหมคะโอ้จะมีมุมผ่อนคลายนะคะ
น่าเล่นนี่เนอะ
คือมุมนี้จะเป็นส่วนโซนเปียก
โซนเปียกให้เขาเล่นนำ
นะคะพี่บัวว่าเป็นโซนเปียกให้เล่น้น้ำอ๋อ
เพื่อที่เขาอาบน้ำล้างชำระร่างกาย
อ๋อมาเล่นน้ำตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วน้องเป็ดไปแล้วไปแล้วโอ้โห เราให้อาหารเขาเวลาไหนบ้าง
ให้เช้ากับเย็นค่ะ
เช้าเย็นให้อาหารเป็ดนะคะ
ให้อาหารเป็ดค่ะในรางที่เป็นไม้ก็ทำเองกับพี่นุชาเป็นคนทำให้ค่ะก็จะใส่อาหารเม็ด
ค่ะ อ่าฮะ อาหารเม็ดแล้วก็เขากินหยวกกล้วยไหมคะ
ค่ะ นี่ค่ะหยวกกล้วยก็จะเป็นด้านนี้เป็นหญ้านี่ค่ะมีรอย
อ้าวนี่มันพัดลมนี่นะโอ้ประยุกต์ใช้คุณนุชชา
มีเศษ ใช่
เลิศหรือว่าพี่บัวสั่ง
พี่บัว
ว่าเอาพัดลมเก่ามาทำเป็นที่ใส่อาหารนะคะเราประยุกต์ใช้นะคะสิ่งที่เรา ชำรุดแล้วนะคะ
ค่ะไม่ต้องอันนี้ก็เป็นฝาถังน้ำ
ของในบ้านเรานะคะฝาโอ่งนะฝาถังน้ำที่ไม่ใช้แล้วนะคะเราสามารถประยุกต์นำมาเป็นถาดใส่อาหารน้องเป็ดได้นะคะ
ที่ไม่ค่ะ ค่ะ
โอ้เลิศแต่ว่าพื้นบ้านของน้องเป็ดสะอาดมากเลยค่ะมีหน้าละเป็ดอารมณ์ดีนะคะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะนี่ก็จะเป็นทางออ
บ้านเขาจะสะอาดมากโอ้โหดูนะคะอ่ะแล้วนี่บ้านใครคะ
ก อันนี้บ้านเวลาสับอาหารเป็ดไก่ค่ะ
อ๋อนี่ห้องอาหารค่ะ
ห้องอาหารต้นกล้วย
นี่ส่วนของ ห้องอาหารนะคะห้องอาหารน้องเป็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีแก
อ๋อ
บนี้เอามาเพื่อ
อ๋อนี่เลย
แกบนี้เอามาเพื่อเวลาเขามีกลิ่นเราก็จะไปถ่ายคอกเปลี่ยนคอกเก็บกวาดคอกแล้วก็จะเอาแกบใหม่ไปให้เขาเล่น
อ๋อเอาแกลบมีกระสอบแกลบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอามารองพื้นที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
โอ้นี่เป็นห้องอาหารของน้องเป็ดนะคะนี่เป็นรอบๆบ้านของพี่นุชาพี่บัวนะคะ
อันนี้เป็นห้องอาหารค่ะ ค่ะอันนี้เป็นทางออกมาสวนหลังคอก
มีข้างๆทางออกสวนออกหลังคอก
ค่ะคอกเป็ด
หลังคอกน้องเป็ดนะคะคือด้านหลังนี่คือจะเป็นที่น้ำทิ้งนะคะน้ำทิ้งเราจะไม่ทิ้งเปล่าๆยังมีประโยชน์ค่ะหลังจากที่น้องเป็ดเล่นน้ำเสร็จแล้วน้ำเสียอะไรจะออกมาข้างหลังนี้นะคะ
ค่ะ อาบแล้ว
ออกมาก็เป็นให้น้ำ มะละกอ
ค่ะมีตะไคร้
ตะไคร้นะคะก็คือ
มี บุ
น้ำเสียแต่ไม่เสียประโยชน์
มีฟัก มีฟักมีฟักอะค่ะ
มีฟักมีอะไรก็คือเป็นปุ๋ยได้นะคะ
มีมะพร้าวมีต้นกล้วย
เป็นปุ๋ยเป็นอะไรให้คือหลังบ้าน
แล้วก็เป็นแปลงข้าวโพด
แล้วก็ด้านหลังบ้านของคุณนุชชานะคะมีข้าวโพดด้วยนี่กี่ปีกี่เดือนคะ
อันนี้เพิ่งได้20 วันค่ะเพิ่งปลูกค่ะ
ข้าวโพดอะไรคะ
เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวโพดข้าวเหนียว20 วันโอ้สวยงามขนาดนี้เพราะว่าได้ปุ๋ยจาก
ค่ะ 20 วัน ค่ะ20 วัน พอได้ปุ๋ยจากเป็ดและไก่
นั่นไง
ค่ะแล้วก็ได้น้ำที่น้องเขาเล่นเขาก็จะไหลลาดลงมา
อ่า อ่า
เพื่อที่เราไม่ให้มันเฉอะแฉะแล้วก็ได้ประโยชน์จาก
อ๋อ
ผักพวกนี้นะคะ
อีกกี่เดือนเราจะได้ขายข้าวโพด
อ่ดูในนั้นเขาบอก40 วัน
ดูในไหน
ใน YouTube อะค่ะกดเข้าไปดู
อ๋อ เห็นไหม
ค่ะดูใน YouTube ว่าต้องใช้เวลากี่วันกี่วันก็เลยลองทำดูค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
แปลงข้าวโพดนี้เป็นครั้งแรกค่ะเพิ่งทำ
แล้วก็เป็นน้ำที่ใช้พี่บัวใช้น้ำจากอะไรน้ำประปา
น้ำประปาไม่ใช่ค่ะน้ำเจาะบ่อบาดาลเองเพื่อ
ไอ อ๋อบ่อบาดาลเองนะคะ
ค่ะเพื่อที่จะได้ไม่รบกวนชาวบ้านเขา
เพราะว่าเราปลูกพืช
ปลูกแล้วปลูกพืชปลูกผักไว้ใช่ค่ะ
เราใช้น้ำเยอะ อ๋อเป็นน้ำเจาะบาดาลเองนะคะในสวนกล้วยของพี่บัว
เจาะบาดาลใช้เองในสวนก็ต้องมีดอกดาวเรืองด้วยนะคะ
เพื่ออะไรพี่
เพื่อที่แมลงตัวหนอนมาจะได้มาดมดอกดาวเรืองดอกไม้
ค่ะ
แล้วจะไม่ให้ไปรบกวนต้นไม้ของเรานะคะ
อ๋อ
จะมีผล ดีต่อต้นไม้เรามากค่ะเราต้องมีดอกไม้ด้วย
อือฮึ อ๋อ
จะให้ผีเสื้อมาเกาะเชยชมที่ดอกไม้เนี่ยค่ะ
มันก็จะกินแมลง
ค่ะเขาก็จะแมลงก็จะมาอยู่ที่นี่ก็จะไม่ไปกินต้นทุเรียนเรา
อืม อ๋อ
จะไม่ไปกินเห็นต้นมะตูมไหมคะอันนี้ก็เป็นมะตูมนะ
อืมประโยชน์ของดอกไม้ที่เราปลูก
ใช่ค่ะใบเขาก็จะไม่โดนแมลงมารบกวน
ร่วมกับต้นพืชต่างๆนี่อะไรนะมะตูม
อันนี้ก็เป็นมะตูมค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็ขอเข้ามา
อ่ะอีกแล้วเพื่อนบ้านแบ่งปันนะคะ
<laughs> เพื่อนบ้านแบ่งปันค่ะชะอมก็ตัดกิ่งมาชำ
อืมรอบรั้วเรา
รอบรั้วเป็นรั้วได้ค่ะ
โอ้โฮ มันเลิศมากสวนพี่บัวนะคะ
ค่ะอันนี้ก็
ไม่มีหญ้าเลยค่ะมันเพราะใบไม้ปกคลุมนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักชูรส
ผักชูรส
เคยได้ยินผัก
ไหนคะ
บ้านเราเขาเรียกผักชูรสนี่แหละค่ะนี่
อ๋อ
เวลานั้นก็ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากแซ่บแซ่บ
อ๋อนี่เขากินได
กิน้ได้ค่ะอร่อย
อื
มีรสกลมกล่อมค่ะนึ่งปลา
ม อ๋อผักชูรสคือเราไม่ต้องใส่ไอ้
ค่ะผักชูรส ไม่ต้องใส่
ปรุงแต่งไอ้เวลาเราทำกับข้าว
ไม่เลยค่ะเอาผัด ใช่ค่ะทุบกระเทียมใส่
อ๋อมีทุกอย่างนะคะอยู่แบบพอเพียงจริงๆค่ะน้ำว้าไหมพี่บัว
ค่ะ นี่เป็นกล้วยน้ำ อันนี้ไม่ใช่กล้วยน้ำว้าค่ะเป็น
กล้วยอะไรคะ
เขาเรียกกล้วยอะไรไม่รู้ว่าที่เขาห่อข้าวต้มอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็ไปขอเขามาจากเรา
หน่อกล้วย
ใช่ค่ะเจาะเอาหน่อกล้วยมาเพื่อให้เป็ดกินแล้วเขาเอาทิ้ง
อะฮะ
เราก็เลยเอามาปลูก
อ๋อ
<laughs>
โอ้มันสูงมาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เขาเรียก
แต่ก็ไม่ล้มเนาะ
ไม่ล้มค่ะเพราะว่ามันจะมีไม้ยันอยู่
อะฮะ
ค่ะ
อ๋อ พี่บัวมีอะไรให้เราตื่นเต้นเสมอนะคะนี่อะไรพี่
อ่า ได้ อันนี้เป็นมุมสบายผ่อนคลายของสุภาพบุรุษค่ะ
อ้าวพี่ประยุกต์ใช้ได้
ประยุกต์ใช้ค่ะ
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่มันเป็น
เป็นขวดน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ขวด ขวดน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาประยุกต์เป็น
แล้ว ต่อท้าย
ที่ปัสสาวะของผู้ชายนะคะ
ค่ะ พอสุภาพบุรุษลงไปปุ๊บก็จะมีน้ำปล่อยล้าง
อ่า อ่า
โด ยช่างผู้เชี่ยวชาญนายนุชชา
ใครคิด
<laughs> พี่นุชชาอันนี้ใช่ค่ะ
พี่นุชาคิด พี่นุชชาอือหือเลิศใครสามารถนำไปประยุกต์ใช้ที่บ้านได้นะคะประหยัดในยุคนี้นะคะยุคโควิดอย่างเราทราบมาว่ามีใครนะคะมาเยี่ยมสวนพี่บัวด้วย
อันนี้เป็น ค่ะพี่บัว ท่านนายอำเภอปัจจุบันเนี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ท่านลงมาชมสวนของเราด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ท่านชอบมากค่ะ ท่านก็ชอบแนวนี้เหมือนกัน
มันเป็นงานอะไรหรือเปล่าคะท่านถึงได้มา
อ่า ตอนนั้นเป็นงานโครงการปลูกไม้10ปลูกอะไรอะต้นไม้10อย่างพืช10อย่างในครัวเรือนนะคะแล้วละท่านมาที่นี่ที่เดียวจบเลยค่ะ <chuckles>
อ๋อโอ้นายอำเภอให้เกียรติมาเยี่ยมบ้านพี่บัวนะคะ
ใช่ค่ะใช่
มาชมได้นะคะทุกคนมาชมได้ค่ะโอ้โฮ
ใช่ค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะพี่บัวการปลูกต้นไม้ต่างๆอะไรพี่บัวนะศึกษามาจากไหนเอ่ยทำไมมันสวยงามอย่างงี้ค่ะพี่
ดูในยูทูบค่ะดูหลายๆช่องดูหลายๆที่กดดูตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ลองเอามาทำดู
อ๋อ อือฮึ
เราชอบน่ะค่ะ
อ๋อเป็น
แล้วอยู่บางทีไม่มีลูกค้าเราก็กดดูในโทรศัพท์ในยูทูบมีประโยชน์ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเลิศมาก
ค่ะเราชอบค่ะเราชอบ
อืมเป็นความชอบโดยส่วนตัวนะคะ
ค่ะแล้วเรากินผักเราก็สะอาดไม่มีสารพิษไม่ต้องใช้ยา
อา ค่ะ ค่ะ
ฆ่าแมลงเราก็ไม่ต้องเวลามีแมลงจริงๆเราก็ใช้ใบยูคาใบสะเดาหมักไว้1อาทิตย์แล้วก็เอามาลด
อ๋อรดต้นไม้
ใช่ค่ะ
อ๋อก็จะไม่มีแมลงพวกเพลี้ยพวก
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มี
อ๋อ
ค่ะตอนกลางคืนตานุชาแกก็จะเดินดูว่ามีแมลงไหม
อ๋อ อาเดินดูตอนกลางคืน
ใช่ค่ะเพราะเขาจะจับอยู่ที่ใบถ้ามีก็จะเอาออก
อ๋อ
แค่นั้นแหละค่ะแต่ก็จะไม่ค่อยมีอะค่ะเพราะเราปลูกดอกไม้
อ๋อช่วยได้ๆ
ค่ะ ช่วยได้ค่ะดูในยูทูบมีประโยชน์มากค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยจากการชมสวนแล้วเนาะชมสวนหลังบ้านพี่บัวนะคะเราก็มานั่งจิบชากันนะคะ
อืม ค่ะ อันนี้ชาของแท
หอมเป็นชาแท้นะคะเดี๋ยวชิมของแท้จริงๆอืม
้ รสชาติเป็นไง
ก็หอมนะคะหอมค่ะชื่นใจนะคะหอมหายเหนื่อยเลยนะคะ
อืม
รอบบ้านพี่บัวนะคะใครที่จะทำตามได้นะคะมาชมใครอยากจะมาชมมาดู
ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะคะมาชมได้ทุกวันพี่บัวอยู่นะคะ
ทุกวันค่ะอยู่เพื่อเปิดร้านนวดผ่อนคลายด้วยค่ะ
อา คือพี่บัวเปิดร้านนวดผ่อนคลายนะคะแล้วก็มาชมสวนหลังบ้านแบบเศรษฐกิจพอเพียงยุคโควิดแบบนี้คุณหมอคุณแพทย์ไม่ให้ไปไหนนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ไม่ให้ไปไหนแล้วเราจะอยู่กินกันยังไง
อืม
ทำแบบนี้แหละค่ะแบบที่เราพาไปดูนะคะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มีผักมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเราอยู่รอดแน่ค่ะในยุคโควิดแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณพี่บัวมากนะคะที่พาชมนะคะขอบคุณพี่บัวขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ผ่อนคลายจากการจิบชานะคะเดี๋ยววันหน้าจะพาคุณหมอมาชมนะคะพี่บัวค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ